สีขาวทิ่มเบี้ยขึ้นไป สีแดงทิ่มสูงลงมา สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเดินช่องทางเม็ด ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขึ้นมากัน สีขาวเดินเม็ด สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้ม้า สีแดงเดินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวถอย ฝั่งสีแดงใช้โคนพัฒนาขึ้นมา สีขาวกินเบี้ย สีแดงกินคืน สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงใช้เรือกด สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเอาม้าแลกม้า สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริมขึ้นมาถามต่อ สีขาวรับแลก สีแดงใช้เรือ จากนั้นสีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวจับม้า สีแดงจับเบี้ย สีขาวใช้โคนกินโคน สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวกินเม็ด สีแดงใช้เบี้ย สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวกินลุก สีแดงใช้ม้า สีขาวเอาเรือหลบ สีแดงขยับขุน สีแดงกินเบี้ยหงาย สีขาวถอยขุนหลบ สีแดงหงายเบี้ย สีขาวเดินโคน สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงลุก สีขาวยังหลบได้ สีแดงใช้เรือกดม้า สีขาวเอาเรือขึ้นผูก สีแดงลุก สีขาวต้องถอย สีแดงใช้ม้าลุกคาดเรือ สีขาวใช้เรือกินตัดม้า สีแดงใช้เบี้ยหงายกินไล่ม้า ม้าขาวจึงเดินไปจับเรือ สีขาวจึงโดนสีแดงลุกจน